มื้อนี้ถ้าหากว่าเฮาเป็นผู้หญิงเนาะแล้วเฮานี่บ่เคยฝึกฝนหยังให้กับตัวเองเลย แม้แต่น้อยแล้วเฮาให้ความสบาย ความสบายที่เฮาเคยชินนี่ ให้มันอุ้มชูเฮาไปเรื่อยๆนี่ มื้อหนึ่งที่เฮาเจอความลำบาก เฮาจะหับมันบ่ได้ เฮาจะบ่ฮู้ว่าจะตั้งหลักแนวใดเฮาบ่ฮู้ว่าจะไปใช้ชีวิตแนวใดต่อครูมีตัวอย่างหนึ่งที่แบบเตือนใจครูตุ๊กตาเองแล้วก็อยากเอามาเล่าต่ออยากเอามาแชร์ต่อเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆคนเนาะมื้อนี้นี่นะครูอยากจะบอกว่าอย่าย้านในการล้มเหลวอย่าย้านในการลองผิดลองถูกอย่าย้านในการที่เฮาจะไปเฮ็ดสิ่งใหม่สิ่งที่เฮาบ่เคยเฮ็ดสิ่งนี้มันคือการที่จะเฮ็ดให้ฝึกให้เฮาเป็นคนหนึ่งที่เก่งขึ้นมา หาเงินเป็น มีสมองเป็นของตัวเองฮู้วิธีหาเงินครูมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง มีพี่น้องครูตุ๊กตาเป็นพี่น้องแท้ๆนี่แหละเป็นลูกอ้ายลูกน้องที่ที่อยู่ลาวเนาะผู้นี้นี่นะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีบุญล้นทับได้สามีที่มีเงินสามีที่หาเงินเป็นแล้วก็เลี้ยงดูปูเสือมาโดยตลอดเลี้ยงดูปูเสือมาโดยตลอดสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอใช้ชีวิตมานำกันมีลูกนำกันสองคนมีลูกนำกันสองคนแล้วเฮ็ดให้ สามีของเรามื้อหนึ่งเฮาบ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นเนาะมื้อหนึ่งสามีของเราแบบเป็นมะเร็งตายหาก็ตายเมื่อสามเดือนที่แล้วนี่เองซึ่งลูกนี่ยังน้อยลูกยังน้อยแหงลูกยังประมาณ ห้าหก ปีแล้วก็สองปีประมาณเนี้ยยังน้อยแหงแต่สิ่งที่มันน่าสลดใจคือผัวหาเงินไว้ให้แต่พอมื้อหนึ่งทีเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะต้องเอาเงินมาปัวกันและเมียที่เป็นหลานครูกับหาเงินบ่เป็นบ่ฮู้แนวจะเฮ็ดบ่ฮู้แนวจะหาหาเงินบ่ค่อยเป็น แล้วมื้อหนึ่งที่กระเป๋าเงินเฮามันเสียนะอย่างน้อยเงินที่ในกระเป๋ามันยังเสียแต่มื้อหนึ่งที่คนที่เป็นผู้หาเงินของเฮาเสียไปสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเงินทั้งหมดมันหายไปเลยได้ มันหายไปเลยฉะนั้นแล้วหลานของครูผู้นี้ผู้ที่หาเงินเป็นคือสามีสติปัญญาเรื่องการหาเงินนี่อย่างทุกอย่างสามีหายไปแล้วสามีตายไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เหลือไว้คือลูกสองคนกับตัวเองที่บ่เคยฝึกฝนในการหาเงินมาทั้งชีวิตบ่เคยเฮ็ดหยังเป็นมาทั้งชีวิตในเรื่องการหาเงินสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความลำบากแต่ลำบากทั้งกายทั้งใจ แม่นหยังฮู้บ่ลำบากแม่นหยังครูได้ลมกับเราเราบอกว่ามันมันยากที่จะเริ่มต้นใหม่ในกันที่จะเฮ็ดหยังที่จะทำหยังครูบอกว่าให้เฮ็ดออนไลน์ให้ออกมาขายออนไลน์บ่ฮู้จะเริ่มครูก็เอาคอร์สให้เฮียนให้เฮ็ด เราก็ยังบ่สามารถที่จะออกมาได้เถื่อย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่แล้วหลายปีที่แล้วซึ่งตอนนั้นห้าหกปีที่แล้วขายเสื้อผ้าหุ้นกันขายเสื้อผ้าแล้วก็ล้มเลิกไปบ่เฮ็ดต่อครูนะเฮ็ดต่อเฮ็ดต่อจนจนครูมาได้มาเป็นในมื้อนี้ได้มาเฮ็ดออนไลน์ได้มาต่อยอดได้มาเว้าเป็นในมื้อนี้ย้อนว่าเฮาบ่หยุดเฮาบ่หยุดเฮาบ่ยอมแพ้แต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดต่อมันเลยเฮ็ดให้แบบ มันยากที่จะเริ่มต้นใหม่อะนะซึ่งครูเข้าใจแล้วนะครูเข้าใจในจุดที่เราแบบ มันยากที่จะเฮ็ดเพราะว่า เฮาบ่เคยฝึกหยังเลย ฉะนั้นแล้วคติเตือนใจตรงนี้นี่นะครูก็เลยอยากที่จะเอามาแบ่งปันว่ามื้อนี้ถ้าหากว่าเฮาเป็นคนหนึ่งที่ เฮาบ่ฮู้ดอกว่าอีหยังจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ว่าสิ่งที่มันต้องมีเลยคือเฮาตัวเฮาเองนี่ เฮาจะเฮ็ดแนวใดให้ตัวเฮายืนได้ ถึงแม้ว่าอีหยังจะเกิดขึ้นถ้ามันบ่เกิดเป็นเรื่องที่ดีสาธุเนาะถ้ามันบ่เกิดขึ้น แต่ถ้ามันเกิดขึ้นอย่างน้อยเฮาเอาตัวเองรอดเฮาเอาลูกเฮารอดเฮาพาลูกพาเต้าเฮาอยู่ได้เฮาสามารถเลี้ยงดูปูเสือตัวเฮาได้ลูกเฮาได้ มันจะเป็นอีหยังที่มันเฮ็ดให้ตัวเฮาบ่ตายบ่จมบ่เครียดบ่ทุกข์บ่หนัก แต่สำหรับถ้าไผที่แบบบ่ฝึกหยังเลยเนี่ยครูครูเข้าใจนะหลานของครูผู้นี้แบบ เครียดทุกข์ทมระกมใจ ซึ่งมันก็เป็นผลที่ มื้อนั้นมื้อแรกในชีวิต เราบ่ฝึก มันก็เลยสร้างให้เราเป็นคนนี้ แต่ถามว่าสายเกินไปบ่ที่จะมาเฮ็ดบ่สาย เพราะว่าอายุมันก็ยังบ่หลายถ้าคนเฮาตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่หั้นนะมันบ่สายเว้ยแต่เฮาจะเริ่มเฮ็ดบ่ ถ้าเฮาบ่เริ่มเฮ็ด ปีหน้าของมื้อนี้มันก็คือเก่า ปีในของมื้อนี้มันก็คือเก่า แล้วเจ้าเด้ถ้ามื้อนี้ตัวเจ้าเองนี่นะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ เอ๊ะเฮาบ่ฮู้ว่าความมั่นคงในชีวิตเฮามันจะเป็นจั่งใดเฮาคิดไปข้างหน้า ชีวิตเฮามันจะเป็นแบบสุขสบายแบบมื้อนี้อยู่บ่ลุกขึ้นมาเริ่มลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเริ่มฝึกหยังให้กับตัวเองแม่นหยังที่เฮามักเฮามักหยังในชีวิตหรือว่าเฮาอยากฝึกหยังเฮาไปฝึกไปพัฒนา ไปเรียนรู้ไปเอาประสบการณ์ให้ตัวเองอย่าย้านความทุกข์อย่าย้านความเมื่อยอย่าย้านความลำบากอย่าย้านความล้มเหลว มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่อย่างน้อยเราได้ประสบการณ์ ถ้าเราได้ประสบการณ์เราจะเริ่มแข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้น เทื่อละเล็กเทื่อละหน่อย สิ่งเหล่านี้มันจะพอกพูนพอกพูนขึ้นมาเทื่อเล็กเทื่อน้อย แล้วมื้อหนึ่งที่เจ้าต้องได้ใช้ทักษะสิ่งเหล่านั้นน่ะ เจ้าจะบ่เสียใจเลยที่เจ้าได้ไปล้มในสิ่งต่างๆมาเนาะครูหวังว่าประสบการณ์วิทยาทานของพี่น้องครูผู้นี้จะเป็นประโยชน์ให้กับลูกเพจหลาย ๆ คนที่นั่งเบิงครูอยู่นี่เฮ็ดให้เฮาได้มีการตื่นรู้ได้มาเขี่ยวตื่นในการที่จะเตรียมพร้อมกับสิ่งที่มันบ่คาดฝันในอนาคตเนาะครูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลาย ๆ คนครูลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี